โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ่อน้องแหล่มื้อนี้ทางน้องแหล่ก็อยู่ทางเตาถ่านแม่เพิ่นเนาะถมตั้งแต่มื้อวานนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องถมแล้วข้างหนึ่งย่างข้างหนึ่งเนาะโดยผู้ มื้อเช้านี่ก็พากันถมซอยแม่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทางไอ้ธงเพิ่นก็ มาคือกันมื้อตอนบ่ายๆแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะไปหาทางแม่เพิ่นเลย ใกล้สิแล้วเลยแล้วเนาะไปกันเลย ไก่ก็จะเข้าเตาถ่านพ่อไก่เนาะพี่น้อง โอ้ ยามกลางเว้นก็ลมแห้งอะไรหรอ สบายดีแม่ สบายดีน้องลิน โดยสบายดีหำน้องละน้อยเออน้องดี เอิ้นพิษแล้ววันนี้เนาะ เดี๋ยวยังกระเจาะหน่อยหนึ่ง คือถมแล้วก็ได้เอาขี้ดินใส่มันให้มันหนาๆแล้วก็ เอาน้ำมาหด ตบๆให้มันแน่นๆ ไก่น้อยนี่ก็จังแม่นเนาะผู้ เบิ่งแน่เสื้อขาวเพิ่นเป็นหนังขี้ดินแล้วบัดนี้ จังไหนก็เปื้อนแล้ว
โอ้ยใช่อย่างนี้แหละ
ต้องได้เอาน้ำหดมา เพื่อสิถมแล้วเนาะ ทางน้องเลก็หากนมาแต่เตาถ่านไปส่งไอ้ธงเพิ่น ไอ้ธงเพิ่นไปแก่พื้นให้แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มีคนแก่พื้นให้แม่เฒ่าก็ได้ สบายดีน้องละน้อย
สบายดี
ป้าโตคืองามแท้นะเต็มคิ้วเต็มคาง คิดว่าซอเต็มคิ้วได้นะแดงๆอยู่ มันอยากถึกแดดแล้วก็มันนั่นอยากอันนั้นเนาะ อยากแห้งแล้วขี้ดินก็ได้ โอ้ ขุดลงไป
น้ำมันไปแล้วใกล้นะ
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะยังน้อยหนึ่ง อ้าโต น้องๆเพิ่นก็ซอยพู้น ลงไปขุดอยู่หลุมพู้น เอาเสียมดอกขุดก็ได้ ตั้งแต่เอื้อยไปนี่อันตักน้ำมาจากกันหล่อเลย คนละน้อย
โลนึง
โลหนึ่งบ่
น้ำอยู่ในน้ำเบิ่งก็เอาอีช้อน
เอาอีกสองเพิ่นว่า
เอาน้ำโตนี่มันกิน
ลมแฮงพู้
น้ำ
ลมแฮงๆ พี่น้อง
น้ำกินเบิดเลย เฮาก็ไปเอา
เอาขุดหำ แฮงขุดแฮงเลิกลงเนาะ ทั้งแดดทั้งลมพี่น้อง ใครในแม่เพิ่นใส่หมวก มีแต่เด็กน้อยบ่ได้ใส่หมวก คือเมื่อกี้นี้ฮ่มแล้ว บัดมาบัดนี้แดดอีกแล้ว มาถมแล้ว แล้วก็เตาใหญ่เถิบ หลายนำขี้ดินเนาะ เตาใหญ่นำขี้ดินกับผด ลมก็ขนาดเลย โอ้ ไก่น้อยกะ ขุดหำขุด บ่แดดบ่ล่ะ ยังทางปากจูดหน่อยหนึ่ง ถมแล้วก็ต้องได้ไปตักน้ำมาหดให้มันแน่นอีก มันเปียกมันสุ่มบ่อยู่หลุมนะแม่ คือแบบสุ่มๆ
เอาน้ำมาใส่ได้ค่ะ
จะห้ามผู้ ส่วนใส่ตัวนั้นนำเด้อ มันบ่เปียกก็เอาน้ำมาหด ลมแฮงอีหลี เอาได้บ่ ลินไปตักน้ำดู
เนื้อโตเนี่ยนะ เหยียบแก้ว
ซ่อยกัน เด้แม่ ทางข้างมันนี่แม่
เป็นหอยอันนั้นใต้
ใส่นาทางหัว กะยังสิได้แปงอยู่ ลมนี่ขนาดเลย น้ำเบิดแล้วบ่หำในกระถางนะ
ยัง ยัง
ยังหลายบ่
แม่ลุงที่ผัดเรียกเจ้าแม่
ขึ้นมาโฮดใช้ล้างก็ได้น้องลินมานี่ เหยียบขึ้นทางปากจูดเหยียบขึ้นรถ น้ำยังหลายอยู่บ่หรือว่ายังน้อยหนึ่ง นี่โฮดแต่พี่ โฮดปะนี่ โฮดคือเจ้าเคยโฮดตะกี้เด้ โฮด ขึ้นหกทางหลังมัน โฮดใจทางหลังฮะ อัน38,000 คะแนนมันก็บ่หลายปานใดเพราะว่า ใส่ไพ่กับแบบ ถ้านอนแล้วก็ปิดไว้ไพ่นะ บ่เปิดไว้หลาย
ต้นไม้ชี้ยับ
โฮดทางหลังมัน
มา เลยเลยเลย เออเออเออ
โอ้ยนี่มาสิ
โอ้ไก่ก็ได้เนาะ <laughs> โหดใส่ทางหลังมัน ลมก็ลม <laughs> ยังคือหดแน่น่ะน้องลิน อย่าดื้อเลยเด้อหามเด้อ หดทางข้างมันนำน้องลินเบิดแล้วบ่น้ำนะ เด้ทางข้างมันอยากแห้งๆ กับทางหัว พอแล้วล่ะ พอแล้ว
มา ซิว
เบิดแล้วบ่น้ำนะ ตักเอาให้มันเบิดโลด น้ำในหั่นก็มีบ่ เอามาหดคือกัน เด้ทางหัวมัน เอ้า โอ้ยเนาะ กะตอบักใหญ่หนึ่งก็ล่มแล้วเนาะ นางลิ้นเลย มัวแต่หดเตาถ่าน บ่เบิ่งฮอดกะตอ <laughs> หดใส่ให้มันเปียก ใส่น้ำเบิดแล้วบ่ หำเอาโอมาให้เอื้อยลินไว้ละหำไว้ ให้เอื้อยตักใส่บัวไว้ หดเตาถ่านนี่นะ ไก่น้อยนี่ก็เข้าไปในนี่แหละเนาะ เข้าไปนอนในนี่ อ้าว เหี่ยเบิด เออ แม่ คือตอนจะถมตอนนั้นจะหดคู่มื้อบ่ หรือว่าหดแต่ตอนเฮาถมนี่แล้วก็แล้วเลย
หดแต่ถม
เออ แล้วล่ะบ่ บ่หดน้ำนี่นะ ตอนนั้นก็เอามาหดอีกบ่
เออ
โอ้ ลม เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง ถ้าบ่พอจั่งใดก็หดตื่มน้ำนี่กะ ถ้ามันแห้งจั่งใดกะ มื้อนี้ก็ลมแฮงอีหลี หดโลดลินกระเทินได้เอามาเลยอันเดียวหนึ่ง นี่ใส่บนนี้นะมัน เบิ่ง โอ้ ให้น้องลินเพิ่นหดอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ แล้วเลย ถมแล้วเลย บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมแฮงๆ คะแนนแต่มันเย็นอยู่เนาะพี่น้อง เอาโดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี